สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้มีแนวสิถามเบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ เบิ่งช่วยข้อยแหน่ บักพริกปลูกไว้ พึ่งเป็นหมากแต่ก็บ่ทันได้กินอยู่ มันตาย ตายคาต้นเบิด เฮ็ดจั่งใดนี่ เบิ่งช่วยข้อยแหน่พี่น้อง เฮ็ดจั่งใด ผู้ใดมีวิธีรักษาหรือเอาอิหยังมันมาใส่แหน่นี่ แบบพื้นบ้านน่ะแหมจ้า แบบบ่ต้องใช้สารเคมี ผู้ใดรู้จักแนะนำแหน่ เบิ่งแหน่ โอ๊ย บักพริกข้อย ปลูกมายังบ่ทันได้ได้กินอยู่ ตายก่อน หั้นแหม เบิ่งแหน่ อันลาง ลางหมากนั่นขึ้นเป็นต้น ขึ้นเป็นอ่อนอ่อนมาก็ตายแหมจ้า เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ เบิ่งช่วยข้อยแหน่ เฮ็ดจั่งใด พึ่งเห็นมื้อนี้ นึกว่าแม่นบักพริกแดง มาเบิ่งมันบ่ทันได้แดงอยู่จ้า มันตายก่อน โอ๊ย ตายตาย บักพริกข้อย ปลูกตั้งหลายต้น เบิ่งแหน่พี่น้อง เทิงบักหุ่ง บักพริก ปลูกไว้หลายต้นอยู่จ้า นี่นะเพิ่งได้กินต้นเดียว บ่ทันได้เก็บกินอยู่